ชักไงโอ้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 ชักชักอะชักชาชักชาดิ ชักชาดิ
ไม่ได้ชักแล้วเดี๋ยวจะหก
ช่วงนี้แม่งดูดิกล้องโทรศัพท์แม่งชัดมากสิวขึ้นแบบ ขึ้นเออชักเอาชักชักโอ้ชัก <laughs> ตามมาชักถึงตามมาชักตรงหน้ากูเลยอ่ะ <laughs> โอเคครับบ๊ายบายก่อนแล้ว
ปลา
จุ๊บด้วย
ไม่ใช่จุกปลาให้ตรงจูบ
ดีจ้าดีจ้าด้วย
ดีจ้าดีจ้า
เฮ้ย
โอเคครับบ๊ายบายเจอกันสบายสบายใจเรา
ปลา
ไม่รู้มีรอบหน้าเปล่าถ้ามีรอบหน้าคือตอนแรกอ่ะพอโบบอกว่ามันมีพิซซ่าด้วยก็เลยแบบเอออยากลองพิซซ่าไว้แต่ว่า ก็รอบหน้าถ้าโบไปซื้อถ้าโบอ๋อนี่โบไม่กินอันนี้โบก็ต้องบอกเขาบอกว่าปิ้งขนมปังนานๆกว่านี้หน่อยได้ไหมคะอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ แต่มันไม่เหมือนกันนะแต่บางร้านเขาก็ปิ้งแบบ พอดี อ่ะลองนี่ลองนี่ ชาชักเนี่ยมะโมมะโมแบบมีกินชาชักแล้วหนูกินเปล่า
อืมอร่อย
ชา
อร่อย
แต่เนี้ยอร่อยจริงชาชักเขาผัดพอดีนี่ขนาดโบวางใส่น้ำแข็งไว้สักแป๊บเนื้อเนี่ยเนาะรสชาติยังอร่อยอยู่เลยอะ อร่อยไหมลูก
อร่อยไหม
เออ
ยังไงอร่อยยังไง
เออ เยี่ยมยังไงเยี่ยมไง
เยี่ยมยังไง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ชาชักให้กี่คะแนน ฮะ
เก้าเลย
ชาชักให้9ใช่อร่อยเพื่อน โอเคครับไปแล้วเดี๋ยวไม่แน่ไม่แน่พาไปดู เดี๋ยวเพื่อนๆแม่งงงแม่งบอกว่าเอาตำแหน่งอยู่ตรงไหนวะ ยาวอีกแล้วคลิปเราบ๊ายบายครับ ไม่ค่อยได้จริงๆลงทำคลิปอาหารเยอะนะแต่ไม่ได้ลงในช่วงเนี้ยเมื่อกี้พอลงช่วงอาหารคนกดดูเยอะเลยดูเกือบพันอะโอเคเจอกัน รับจบคนอร่อยก็รับจบไป
อ่า
โม โม
ดา
รู้ดีไม่ต้องบอก